สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ชูเองค่ะ วันนี้พี่ชูจะมารีวิวชุดนอนรุ่นนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องของพี่ชู พี่ชูฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ชูด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชุดนอนรุ่นนี้ ตัวผ้าของเขาจะเป็นผ้าลูกไม้ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยค่ะ วิธีการใส่เราจะใส่แบบคล้องคอแล้วก็ผูกด้านหลังนะคะ ส่วนจีสติงของเขาจะเป็นเอวยางยืดค่ะ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดสองสี จะมีสีดำแล้วก็สีขาวค่ะ รอบอกของเขาจะไม่เกิน สี่สิบ นิ้ว เอวจะไม่เกิน สามสิบแปด นิ้วค่ะ เหมาะกับน้ำหนักตัวไม่เกิน เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบใส่ชุดนอนแบบสองชิ้น ลองรุ่นนี้ดูนะคะ วันนี้พี่ชูขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ติดตาม ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ